ก็มาแล้ว <coughs> ก็มาแล้วนะครับสำหรับฐานะของกิจกรรมคุยเสียงบะจ่างของเรานะ อันนี้ก็สำหรับคนที่จะมาสุ่มกายแท้หลงหลงแต่ว่าสิ่งสำคัญมันคือกระดูกฟิวชั่น น้องเซียวเซียวกับตัวละครเขาต่างหากมีอะไรยังไงในตู้กันบ้าง เดี๋ยวพารับชมพร้อมกับตู้หลงหลงดีรันไปเลยในตัว Let's go ครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับ กับทางด้านของตัวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นกิจกรรมตัวของหอแก้วเนาะแต่ว่านี้เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับหลงหลง rerun ก็ตามแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับซึ่งมันไม่ใช่แบบ ตู้ที่ใช้ตั๋วกายแท้ที่เราคิดว่าอาจจะมาเก็บ ตู้นี้เก็บตั๋วจากตู้นี้เพื่อไปสุ่มตู้ของ อ่าทางด้านของถังซานซิหลัวนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นรอบนี้จะเขาจะเรียกว่าเป็นตู้ step นะครับเป็นตู้ที่เป็นใบสุ่มแบบพิเศษนะอันนี้ก็จะเป็นใบสุ่มที่ใช้เฉพาะในกิจนะครับจะเป็นเหรียญตรานะครับโดยการใช้แปดเหรียญเนี่ยเอ้ยใช้แปดตราจะได้ทั้งหมดสิบเหรียญนะอันนี้จะแตกต่างจากตู้กายแท้เวียนยุทธสักหน่อยหนึ่งนะครับโดยกิจกรรมรอบนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมเสริมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอสนะครับบอกเลยว่าแข็งโคตรๆนะครับอันนี้ถ้าใครไม่ได้ซื้อ buff หรือว่าไม่ได้ซื้อเกี่ยวกับทีมดีๆไว้นะครับหรือว่าไม่ได้มีทีมที่เก่งจริงๆเนี่ยก็ถือว่าตีค่อนข้างยากนะหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะเอาขอแค่รางวัลหมดนะครับมีไส้กรอกกระดูกล้านปีนะครับมีแก่นภายนอกนะครับมีลูกแก้วแล้วก็กระดูกหกดาวนะครับก็มาสุ่มออฟกันได้นะอันนี้ก็จริงๆจะเล็งไว้ว่าขอแค่ติด top เล็กๆน้อยๆนะครับบอกเลยว่ากรอบมันสวยมากจริงๆนะ กรอบสวยมากนะครับกรอบคุยบะจานเนี่ยสวยจริงๆครับกรอบรูปดอกไม้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยอยากได้แบบอยากได้กรอบสีฟ้าไว้ซะด้วยซ้ำนะครับกรอบสีฟ้าเหมือนจะต้องติดหนึ่ง top ห้าสิบนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันถือว่าแข็งจริงๆครับ ต้องต้องยอมรับเลยว่าครั้งนี้แข็งมากนะครับแต้มตันสามร้อยหกสิบเนี่ยโอ้โห อย่างแข็งเลยซะสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องทำให้มันลองเล่นดูนะครับแต่ว่ารอบนี้จะจะมีซื้อ buff มาสี่สิบด้วยซ้ำนะเพราะว่า จารย์อยากสุ่มเสี่ยงเสี่ยงดวงนะครับอันนี้เนี่ยเราจะเป็นวันละ หก สามสิบแปดประมาณ สองพัน เพชรนะครับสำหรับคนที่จะซื้อแล้วก็ของรางวัลแรกก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นโฟกัสหลักนอกจากหินด้านล่างนะ อันนี้เนี่ยสำหรับคนที่จะแนะนำนะครับจะแนะนำว่าถ้าจะสุ่มจริงๆก็คง สิบเก้า หกเก้า โดยมีการคิดคำนวณ step คร่าวๆกันแล้วนะครับเขาบอกว่าไอ้ตู้นี้เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด เป็นใช้เงินแพงแล้วก็เพชรถูกนะครับอันนี้อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะ คิดยังไงนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าพี่เสเขาได้ลองคำนวณเอาไว้คร่าวๆจารย์นึงไม่ได้คำนวณเองนะครับ แต่สำหรับกระดูกแขนฟิวชั่นตัวเซียนอ่าตัวเซียงเซียงนะครับเซียวเซียวเออ แล้วก็มีกิจกรรมเสริมที่เป็นอ่าอันนี้นะครับ ก็มากับเพื่อนนะเหมือนเดิมครับ มากับเพื่อน ก็มาเก็บพวกของรางวัลกันไปได้นะครับ อันนี้เนี่ยรางวัล step นะครับจะมี ยี่สิบ นะครับ สี่สิบ หกสิบ นะครับ จะเป็นไอเทมที่เลือกได้ ไอเทมระดับหนึ่งที่จะแนะนำก็คงถุงนะครับ สอง เป็นขลุ่ย แต่เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเข้าใจว่าอยากได้ stamina เพิ่มขึ้นเพราะว่าต้องการเลเวลนะครับ กระถางก็ดูตอบโจทย์ นะพวกอ่าเซิร์ฟเปิดใหม่ๆครับ แล้วก็ไอเทมอื่นๆที่มันเป็นไอเทมระดับการเล่นแบบช่วงกลางๆ late ๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปหาเอาในอนาคตก็ได้ ใช้กระถางก็น่าจะตอบโจทย์ในช่วงแรกได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ แปดสิบ นะครับเป็นจิตนะครับ หนึ่งร้อยสิบ เป็นที่อัพขึ้นสีแดงนะ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับเป็นกระดูกแขนของน้องเซียวเซียวนะครับ ก็คือกระตุ้นการโจมตีปกติลดความเร็วลงนะครับ ปล่อยทักษะขยายเวลาเพิ่มขึ้นนะครับ หากพก passive นี้ไปนะครับ ในการอ่าเล่นเสาที่ผงนะทำให้อัปเกรด damage ท้ายสุด ศัตรูได้รับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่สิ่งที่เป็นอ่าประเด็นสำคัญเลยคือ ตัวกระดูกฟิวชั่นมากกว่านะครับ กระดูกฟิวชั่นมากกว่าที่มันเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับ การันตีกระดูกฟิวชั่นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับ กระดูกเทพ สี่สิบ นะครับ ลาดเทพภายนอก หนึ่งร้อยแปดสิบ แพ็คเลือกกระดูก สามสิบห้า แล้วก็ แพ็คเลือกกระดูกวิญญาจารย์อีก หนึ่งร้อย นะครับ กระดูกฟิวชั่นที่นี้เนี่ยถ้าอาจารย์แปลดูแล้วเนี่ยหลักๆแล้วมันจะเป็นการเพิ่มคุณสมบัติการควบคุมการเล่นให้มันตรงไม้ตรงมือ สี่ดาวนะครับ เรื่องลงวิญญาจารย์ต่อสู้สายโจมตีหนักหรือว่องไวหรืออาวุธลับสองตัวนะ อันนี้ก็เป็นพวกกิจกรรมแหละที่ต้องลงค้อนกับปีกนะครับ ก็ทำให้อัปเกรดท้ายสุดศัตรูได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปีกกับค้อนลงด้วยกันแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ ห้าดาวนะครับสายตาหงเนี่ยการป้องกันอ่าเสริม speed ของตัวเองสำเร็จนะครับซ้อนทับหนึ่งชั้น แล้วก็บั่นทอนพลังจิตศัตรูได้เร็วขึ้น แต่สิ่งหลักที่เป็น main นะครับเขาเรียกว่าเป็น main มากๆที่ จานแบบติต่างสุดๆเลย นั่นคือในส่วนที่เป็น หกดาวนะครับ ในช่วงเปิดค่ายเก้าหงระบำนะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูได้รับการโจมตีหนึ่งครั้งใน turn ใดก็ตาม จะได้รับตาค่ายบันทึก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของ damage ครั้งนี้หนึ่งชั้นนะ ต่อเนื่องหนึ่ง turn เลยนะครับ ตาค่ายสามารถซ้อนทับได้เก้าชั้น เมื่อถึงเก้าชั้นแล้วมันจะระเบิดพร้อมลบออกทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage บันทึกรวมของตราค่ายนะครับ แต่มันไม่ได้บอกว่าบันทึกได้แค่รอบเดียว คิดว่าน่าจะเก็บซ้อนแบบเก็บได้ใหม่อ่ะ เออ ก็สมมติระเบิดเก้าครั้งเสร็จก็เก็บใหม่อะไรเงี้ย เหมือนอารมณ์แหวนต้นไม้ครับ แล้วก็แหวนมังกร มันเป็นกระดูกฟิวชั่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แต่ว่าในด้านของการันตี สามร้อยสามสิบ เนี่ย มันถือว่าไม่ได้ง่ายนะครับ ในการที่จะไปเอาให้ถึง โดยจากการคร่าวๆของพิเศษที่เขาได้มีการคิดคำนวณนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตพิเศษแล้วกันเนาะ จะมีใช้เงินแพงเพชรถูกนะครับ ก็คือใช้ สี่พันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท กับเพชร เจ็ดพันแปดสิบ เพชรนะครับ ก็คือเป็นงานซื้อ สิบเก้า บาททุกวัน หกสิบเก้า ทุกวัน หกร้อยแปดสิบ โดยการใช้เพชรอันนี้นะครับ ทุกวันเลย แล้วก็จะเป็นแพ็คที่เราอาจจะต้องเติมหนักหน่อยนะครับ ที่เป็น สามสองเก้า สี่สองเก้า นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สองพันสามร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็ใช้โปรเพชร หนึ่งร้อยยี่สิบ อีก หนึ่งร้อย ถึงถึงการันตี นะก็แต่ว่าถ้าใช้ร้านเติมเงินก็คงใช้เงินไม่ถึง สี่พันห้าร้อย หรอกคิดว่าน่าจะตกประมาณ สามพัน นิดๆร้านเติมเงินนะครับฝากสเตลล่ากันไว้ด้วยถ้า ใครอยากลองลุ้นอยากลองแบบใส่สุดดูนะครับไอแพ็คนี้เป็นโปรโมชั่นลองตัดสินใจดูกันได้นะครับไอพวกแพ็คเนี่ยแต่พวก สิบเก้ากับหกสิบเก้าเนี่ยจะเติมเป็นรายวันเอาไว้ก็แล้วแต่เผื่อได้ buff ไปเล่นตีบอสได้หินเก้าสี่เก็บสะสมไว้แลกของในตอนอนาคตก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ และหนึ่งส่วนนะครับจะเป็นเขาเรียกว่าใช้เงินถูกแต่เพชรโคตรจะแพงเลยก็คือใช้เงินแค่พันนิดๆครับถ้าเติมร้านก็คงประมาณไม่ถึงพันประมาณพันหนึ่งอะแต่ว่าใช้เพชร หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรครับซึ่งมันมหาศาลมากๆกับการใช้เพชรขนาดนั้นนะครับ กระดูกแฟชั่นของเซลเซียเนี่ยดูเป็นอะไรที่โคตร value มากๆแต่ถ้า มันสามารถทำความสามารถทำงานได้แบบที่เราคิดเอาไว้หรือว่าเราดูแล้วเข้าใจแบบนั้นก็คือแหวนต้นไม้ย่อมๆมันเหมือนคุณมีแหวนต้นไม้สองอย่างเลยในตัวละครตัวเดียวคือมีแหวนมังกรแล้วก็มีระเบิดตราของตัวน้องเซียงเซียวนะครับเรียกได้ว่าระเบิดทีนึงนี่ damage น่าจะพุ่งกระฉูดมากๆและเป็นการทำ stack damage ที่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับทุกเก้าชั้นระเบิดทุกเก้าชั้นระเบิดแล้วน่าจะเก็บใหม่ได้เรื่อยๆอันนี้ยังไม่เคยลองเพราะว่าในเซิร์ฟนอกไม่มีใครมีนะครับอันนี้ต้องลองดูดูเสือต่านแล้วเดี๋ยว หาโอกาสไปไปถึงแมนรีวิวให้ดูนะส่วนตัวฉันเองคงคงไม่ได้คงไม่ถึงนะครับด้วยความที่ มันมีระยะเวลาแค่สามวันนะครับก็คงต้องใช้ดวงมากๆเลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยกระดูกแขนติดตัวมันหนึ่งร้อยห้าสิบก็น่าสนใจแต่ก็ถือว่าไกลในระดับหนึ่งอยู่ดีนะเขาเรียกว่าเป็นกิจที่ปล้นเพชรก่อนเข้ากิจกรรมฉลองครบรอบสามปีแบบเต็มแม็กซิมัสจริงๆนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองสุ่มเล่นๆนะครับการดูซะหน่อย ถ้าคนมันจะมาสุ่มไม่ต้องเยอะกันมาเราสุ่มได้สี่โลแปดสี่สามสองครับ แต่สำหรับบางคนนะครับถ้าสมมติว่าเล็งของรางวัลรองเนี่ยจะก็แนะนำเป็นแก่นนะแก่นทางด้านของเหวจิตเทพปลายคมนะครับอันนี้ทำให้ damage ตีตัวเดี่ยวดีขึ้นซึ่งมันการันตีสี่สิบนะครับสามชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบน่าจะกำลังดีที่ได้สองดาวตีแรงขึ้นหนึ่งร้อยหกสิบให้กับพวกจูชิงให้กับเซียวอูอชูราต่างๆครับสายโจมตีเดี่ยว ไม่มีชื่อขึ้นใดๆทั้งสิ้น แต่หินพวกนี้อะไรมันเป็นของได้ใช้ครับ ในอนาคตที่เราจะได้ไปเอา rerun อะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นอยู่ในแบบฉบับการซื้อแบบไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับของแถมมันก็จะไม่มีตู้แรกอะดีสุดแต่ว่าตู้แรก ตู้นี้ค่อนข้างราคาสูงนะครับ ได้จิตมาด้วย โอ้ไม่มีชื่อเราเลยเหรอ เออไม่มีชื่อเราขึ้นเลยครับ สุ่มมาได้แค่สี่สิบเองอ่ะสามวันนี่ยากเหมือนกันนะหนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังถือว่ายากเลยนะครับ อืมก็จริงๆก็คงไม่อยากเปลืองเพชรอะไรมากมายขนาดนั้นนะแต่จริงๆก็อยากเก็บกระดูกแขนมันเอาไว้ซะหน่อยก็ถือว่าดีนะแต่ว่ามันไม่ดีสุดขนาดนั้นต้องฟิวชั่นมันจะดูแบบโคตรว้าวว้าวมากๆนะครับส่วนเรื่องของตัวละคร ตีบอสเนี่ยก็คงไม่พ้นทีม mechanic เก่าๆครับหกปีกอะไรพวกเนี้ย คุณอักษตีไปสิบ turn damage โคตรแรง คุณเฟยคุณโนบิตะ damage แต่ละคนนี่คือแรงมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของลำดับรางวัลอะไรต่างๆ ก็มาลุ้นในแต่ละเซิร์ฟแต่ละอะไรของตัวเองกันดูก็แล้วกันนะครับ ก็ มันจะแยกเขต กันไปด้วยในอีกส่วนหนึ่งเนาะก็สู้ๆแล้วกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรักขลุ่ยบ๊ะจ่างรอบนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยก็ถือว่ามาสุ่มกันขำๆเล่นๆเก็บนู่นเก็บนี่กันไปก็ได้นะสำหรับคนที่จะไปจัดหนักจัดเต็มในรอบสามปีนะครับก็อย่าปล่อยให้กิเลสเรามาทำลายจิตใจเรายังไงก็ตั้งสติอะไรกันดีๆนะสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกูรักแฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอให้ได้กันทุกคนเด้อขอสาธุจารย์ขอออกก่อนด้วยเถอะ อย่าลืมฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมใหม่เติมนี้ไม่มีฝากเติมแล้วอย่าลืมกับโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ไปช่อง WineNight Gamer กันด้วยประหยัดด้วยนะช่วงแบบนี้นะครับมีโปรดีๆรอคุณอย่างแน่นอน add ไลน์ไปเลย Stella Gold Plus